หากว่าเมื่อเข้าป่าแล้วจะไปพบเจอกับเรื่องโชคร้ายใดๆไม่ว่าจะเป็นอาถรรพ์ลึกลับต่างๆมากมายหรือไม่ก็เรื่องเสือสมิง นั่นเป็นเรื่องธรรมดาที่พบเจอกันได้ในป่าทั่วๆไปไม่แปลกแต่หากว่า มันเป็นเรื่องที่ดันมาเกิดขึ้นในเมืองใหญ่นี่ยากนักที่มันจะเกิดขึ้นหรือว่าพบเห็นได้ง่ายๆแต่มันก็เคยเกิดขึ้นในอดีตเมื่อราวแปดสิบกว่าปีล่วงมาแล้วสมัยนั้นแม้ว่าจะไม่ใช่เมืองใหญ่เหมือนกับในเมืองหลวง แต่ก็มีบ้านเรือนขยายออกไปหลายร้อยหลังคาเรือน ในเขตพื้นที่ภาคกลางมีเรือนไม้หลังใหญ่โตมีตึกโบกปูนให้เห็นแล้ว แม้แต่ยังปลูกสร้างอยู่ห่างไกลกันอยู่บ้างแต่ก็ล้วนแล้วเป็นครอบครัวใหญ่ๆที่แออัดพลุกพล่านก็เห็นจะเป็นที่ตลาดร้านรวงต่างๆซึ่งก็มีการซื้อขายสินค้าหลากหลายมากมายแทบทุกชนิด และหนึ่งในสินค้าพวกนี้แหละที่มันได้รับความนิยมจากผู้ที่ชอบสะสม ของคนที่มีเงินอย่างเช่นพวกคหบดีข้ารับใช้แผ่นดินผู้มีบารมีอำนาจทุกวงการ นั่นก็คือชิ้นส่วนของสัตว์ป่าอาถรรพ์ต่างๆที่หายากทั้งที่ผ่านการลงอาคมสะกดปลุกเสกและยังไม่ได้ทำอะไรเลยคนพวกนั้นจะนำไปเก็บสะสมไว้หรือไม่ก็พกติดตัวไปไหนมาไหนเพราะความเข้มขลังจากของพวกนั้นสามารถที่จะป้องกันภัยอันตรายต่างๆได้สารพัดไม่ว่าจะเป็นอาวุธปืนผาหน้าไม้ซึ่งสมัยนั้นเป็นสิ่งที่หวาดกลัวกันอยู่มากเพราะยังถือว่าเป็นช่วงสมัยที่มีความเถื่อนผู้มีอำนาจก็อยู่เหนือกฎบ้านกฎเมืองอาจเกิดเหตุการณ์ต่างๆได้ไม่ว่ากับใครก็ตามเรื่องการเข่นฆ่าแย่งชิงนั้นมีให้เห็นอยู่บ่อยๆผู้ที่มีความเสี่ยงกับชีวิตตลอดเวลานั่นก็มีจ่าเนียนอีกคนหนึ่งที่จำเป็นต้องการของพวกนี้ไว้ป้องกันตัวจากปืนและอาวุธต่างๆของเสือร้ายและขุนโจรมากมายที่ต่างก็มีของดีวิชาอาคมติดตัวกันแทบทั้งสิ้น ยิงฟันไม่เข้าฆ่าไม่ตายยากที่จะปราบปรามมันได้อย่างเด็ดขาด จ่าเนียมแกได้ตาเพชรของเสือมาชิ้นหนึ่งซึ่งผู้นำมาขายให้ก็ได้มาจากเจ้าของเดิมที่ก็ไม่รู้ที่มาที่ไป เปลี่ยนมือกันไปหลายต่อหลายคนจากหลายหลายที่ที่ของชิ้นนั้นเคยไปอยู่มาแต่เรื่องความเป็นมาของมันกลับมืดมนไม่มีใครรู้ประวัติมือปราบฝีมือดีผ่านการปิดคดีสำคัญมาอย่างโชคโชนแต่ก็หลายครั้งที่บาดเจ็บจนเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดสมัยนั้นไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่เองหรือเสือร้ายต่างก็เสี่ยงตายไม่แพ้กัน แต่ที่มากกว่าก็คือฝ่ายเจ้าหน้าที่ที่ไม่มีของดีอะไรติดตัวเลยหรือที่มีอยู่ก็น้อยคนจ่าเนียมนำเอาเพชรตาเสือพกติดตัวไปไหนมาไหนด้วยตลอดเวลาขณะที่ออกปฏิบัติการตามล่าปิดคดีเสือร้ายในพื้นที่ต่างๆที่ได้รับมอบหมายจนชื่อเสียงเป็นที่หวั่นเกรงให้กับโจรป่าเสือร้ายพวกนั้นไปทั่วในถิ่นที่แกเหยียบย่างเข้าไปถึง จ่าเนียนรอดตายจากคมมีดคมกระสุนของเสือร้ายปล้นฆ่าพวกนั้นมาทุกครั้งหลังจากนี้ไปไม่เกินห้าปีแกก็คงได้เกษียณจากชีวิตของการเป็นเจ้าหน้าที่กลับไปอยู่กับลูกเมียในบ้านเกิดเพราะต้องไปไปมามาอยู่ตลอดเวลากับพื้นที่ที่แกได้เข้าไปบรรจุประจำการตลอดช่วงอายุที่เป็นมือปราบ โดยไม่เคยถูกย้ายไปไหนเลยเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ชุกชุมไปด้วยโจรผู้ร้ายเสือปล้นฆ่า นอกจากว่าเมืองแห่งนั้นจะเป็นเมืองทางผ่านที่เริ่มขยายไปตามความเจริญผู้มีอันจะกินเกิดขึ้นมากมายและอาศัยอยู่ที่นั่น ที่เกิดเป็นคดีต่างๆมากมายไม่เฉพาะกับโจรป่าเสือร้ายเท่านั้น คหบดีผู้มีอิทธิพลอำนาจก็เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์จากพื้นที่นี้ จ่าเนียมไม่เคยได้รับหน้าที่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับคนพวกนั้นแต่อย่างใด ครั้งสุดท้ายที่แกได้รับมอบหมายให้ออกไปตามล่าเสือผาดเสือปล้นฆ่าชื่อดังที่อยู่ใกล้กับพื้นที่ที่แกประจำการอยู่ ที่มีเจ้าหน้าที่ฝีมือดีถูกส่งไปและเอาชีวิตไปทิ้งหลายรายไม่มีใครสามารถที่จะทำอะไรเสือผาดได้แม้แต่คนเดียวเพราะว่าเสือผาดนั้นหนังเหนียวยิงฟันไม่เข้ามีเครื่องรางดีที่มีอาถรรพ์เช่นกันนั่นก็คือหน้าผากเสือจ่าเนียมติดตามแกะรอยเสือผาดอยู่เป็นเดือนถึงได้เจอดวลปืนกันสนั่นป่าสุดท้ายต่างก็ทำอะไรกันไม่ได้ถึงขนาดว่าเสือผาดต้องหนีเพราะว่าจ่าเนียมนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ที่ไม่ยอมถอยแม้จะมีการสูญเสียกันทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเจ้าหน้าที่หรือฝ่ายของลูกสมุนเสือผาดที่เหลือก็หนีไปคนละทิศละทางถูกจับตัวได้กันหลายคนการจะได้เจอตัวกับเสือผาดไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นกันทำให้จ่าเนียมตามข้ามฟากไปถึงในพื้นที่ของตนเองเพราะอยู่ไม่ไกลกันมากนัก เสือผาดได้มีผู้อิทธิพลผู้หนึ่งอยู่เบื้องหลังหลบซ่อนตัวเอาไว้ ทำให้จ่าเนียมไม่สามารถจะทำอะไรได้ แต่เสือก็ยอมเป็นเสือที่อยู่เฉยไม่ได้ เมื่อเห็นว่าน่าจะพ้นภัยจากจ่าเนียมแล้วเสือผาดก็ออกไปเที่ยวเตรตามร้านเหล้าเหมือนอย่างที่เคยทำมา แต่ก็ไม่พ้นสายตาของจ่าเนียมไปได้ที่ไม่ยอมลดละเฝ้าจับจ้องอยู่ตลอดเวลาจนเกิดการยิงสนั่นกลางเมืองกลายเป็นเสือผาดที่เสียท่าด้วยความที่จ่าเนียมรอให้เสือผาดเมาไม้ถึงสามารถจับตัวได้โดยไม่ยากเย็นนัก ปลดเครื่องล้างหน้าผากเสือยึดเอาไว้เป็นของตัวเอง ส่งเสือผาดเข้าดำเนินคดีมากมายในตัวจังหวัดหมดสิ้นหนทางที่จะได้ออกมาตลอดชีวิตที่เคยทำเวรทำกรรมเอาไว้ งานนั้นเป็นงานสำคัญที่จ่าเนียมสามารถปิดคดีได้เจ้านายจึงได้ให้เวลาพักผ่อนไปหลายวัน แกเลือกที่จะกลับไปบ้านเกิดเพื่อหาลูกเมียที่อีสานด้วยความที่เป็นคนที่ชอบกินลาบก้อยซอยจุเป็นวัฒนธรรมกลับบ้านเกิดทีไรอาหารพวกนี้จึงไม่เคยขาดรสชาติดั้งเดิมในพื้นที่ที่แกประจำการอยู่มีแต่ร้านแซบอีหลีที่รสชาติไม่ค่อยจะถูกปากมากนักหลายวันผ่านไป ก็กลับไปทำงานตามเดิม ครั้งนี้จ่าเนียมกลับมาด้วยอาการแปลกๆเมื่อออกเวรหรือไม่มีหน้าที่เป็นต้องเข้าตลาดซื้อเนื้อมากินแรกๆก็ทำกินเองแบบที่ชอบเป็นประจำก็คือลาบก้อยหนักเข้าก็ไม่ต้องปรุงต้องซอยอะไรให้วุ่นวายยุ่งยากคว้าใส่ปากกัดฉีกกินเหมือนคนอดอยากปากแห้ง พฤติกรรมเปลี่ยนไปเป็นคนละคนจากหน้ามือเป็นหลังมือจากคนที่พูดจาสวนเสเฮฮาไม่เคยเครียดหรือว่าโกรธใครได้ง่ายๆก็กลายเป็นคนหงุดหงิดขี้โมโหร้ายเพื่อนฝูงลูกน้องหนีหายกันไปหมดไม่มีใครอยากจะคลุกคลีอยู่ใกล้ จนเกิดเหตุการณ์ปล้นฆ่ากันตายในตลาดพ่อค้าถูกยิงตายไปพร้อมกับลูกน้อยวัยแค่ขวบกว่า มันฆ่าได้แม้กระทั่งเด็กเล็กจึงสร้างความหดหู่และโกรธแค้นให้กับทั้งเจ้าหน้าที่และชาวบ้านเป็นอย่างมากที่พบเห็น หลังได้รับแจ้งเหตุไม่นานมันก็ถูกเจ้าหน้าที่ตามไปยิงตายในที่สุด เจ้าหน้าที่ที่ไปที่หลังก็มีจ่าเนียมรวมอยู่ด้วยเพราะไม่ได้รับมอบหมายในคดีนี้ชาวบ้านที่ไปดูศพไอ้โจรร้ายก็พากันสาปแช่งแต่เลือดสดๆของมันทำเอาจ่าเนียมเข้าไปก้มลงโดดเลียกัดขย่ำไม่หยุดทำเอาผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ตกใจแต่ก็คงคิดว่าแกคงจะแค้นไม่ต่างอะไรกันกับคนอื่นๆก็เลยไม่ได้สนใจก่อนที่จะพากันแยกตัวแกออกมาวันรุ่งขึ้นแกไม่ยอมไปเข้าเวรตามหน้าที่เพื่อนเจ้าหน้าที่มาตามก็พบว่าจ่าเนียมนอนหมอบหลบอยู่แต่ในห้องพักมืดๆเมื่อแสงกระทบตาก็ทำเอาเพื่อนเจ้าหน้าที่ที่มาตามวิ่งหนีไปก่อนเพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับดวงตาของจ่าเนียม มันถึงได้เปลี่ยนแปลงกลายเป็นสีเหลืองอำพันไม่ต่างอะไรกันกับดวงตาของเสือ ผู้บังคับบัญชารู้เข้าก็เกรงว่าจะเกิดเรื่องหลายๆขึ้นเพราะรู้ว่าจ่าเนียมนั้นแกเป็นคนชอบเล่นของเกรงว่าของที่แกมีเอาไว้ใช้น่าจะเข้าตัวจนกลายเป็นแบบนี้ก็เลยสั่งให้ลูกน้องไปจับตัวมาขังเอาไว้เพื่อจะดูอาการก่อนกว่าจะพากันจับตัวได้ก็เล่นทำเอาเหนื่อยหอบกันไปหมดไม่รู้ว่าแกเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนตาสีอำพันนั่นก็มองตาขวางอยู่ตลอดเวลา กลางดึกมีเสียงดังโครมครามขึ้นในห้องขัง จู่ๆจ่าเนียมก็หายตัวไปทิ้งร่างของเจ้าหน้าที่เวรที่ถูกกัดฉีกขย่ำไว้ ล่องลอยไม่ต่างอะไรกันกับว่าถูกสัตว์ร้ายกัดกิน ทำให้เข้าใจกันว่าจ่าเนียมได้กลายเป็นเสือสมิงไปแล้วที่สามารถจะแหกห้องขังที่เป็นกรงเหล็กหนาแน่นออกไปได้แต่ก็ยังไม่เห็นกันด้วยตา ว่าร่างของจ่าเนียมนั้นจะกลายเป็นเสือลายพาดกรอย่างที่เคยได้ยินมาหรือไม่ ใครก็รู้ว่าจ่าเนียมแกนั้นมีเพชรตาเสือกับหน้าผากเสือที่ยึดได้เก็บเอาไว้กับตัวก็เลยพากันไปค้นเจอทั้งสองอย่างในห้องพัก ก็เลยไม่รู้ว่าทำไมจ่าเนียมถึงได้กลายเป็นเสือสมิงไปได้ทั้งที่ของก็ไม่ได้อยู่ที่ตัวเองจ่าเนียมหนีไปได้ก็สร้างความเดือดร้อนไปทั่วเมืองชาวบ้านที่รู้ก็หวาดกลัวคนที่ไม่รู้ก็กลายเป็นเหยื่อ ถูกฆ่าตายไปทีละคนทีละรายจนผ่านไปเกือบเดือนไม่รู้ว่าจ่าเนียมไปซ่อนตัวที่ไหนหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ จนข่าวครั้งหลังได้รู้ว่าเข้าไปหลบซ่อนตัวอยู่ในสวนของผู้มีอิทธิพลในถิ่นนั้นตกค่ำร่างก็จะกลายเป็นเสือสมิงแอบเข้าไปฆ่าลูกน้องเจ้าของสวนเป็นเหยื่อและลากเอาไปกิน ก็เลยถูกไล่ยิงไม่ยั้งจากลูกน้องเจ้าของสวนที่ล้วนแต่ก็มีปืนกันทุกคนไม่ต่างกันกับซุ้มมือปืนไม่ตายแต่ก็หนีพล่านหลบซ่อนตัวอยู่ในนั้น คิดว่าปลอดภัยเพราะว่าสวนมีพื้นที่ใหญ่โตและกว้างขวาง ผู้ที่เป็นเจ้าของสวนรู้ว่าอะไรเป็นอะไรกับเรื่องที่เกิดขึ้นในเมืองเสือนั่นต้องเป็นเสือตัวเดียวกันกับเสือสมิงจ่าเนียมคาดว่าไม่น่าผากเสือก็ต้องเป็นเพชรตาเสือที่รู้ว่าจ่าเนียมแกมีไว้ครอบครองอยู่ต้องมีสักอย่างที่เป็นชิ้นส่วนของเสือสมิงที่มีวิญญาณร้ายของมันสิงสู่อยู่จ่าเนียมถึงได้ถูกมันเข้าครอบงำเพราะว่าไม่มีวิชาอาคมคอยกำกับ คนเล่นของเจอกับคนเล่นของด้วยกันจึงต้องปราบกันด้วยของอาคมที่ตนเองก็มีสะสมอยู่หลายชิ้น กระสุนอาคมปลุกเสกที่ได้มาจากครูบาอาจารย์ที่นับถือก็ถูกแจกจ่ายให้กับลูกน้องไปหลายคน ออกตามล่าเสือสมิงไปทั่วสวนกลัวว่ามันจะหนีไปก่อนที่ฟ้าจะสางสุดท้ายไม่เกินเที่ยงคืนก็มีเสียงปืนดังสนั่นขึ้นหลายนัดล่างจ่าเนียมถูกกระสุนปืนที่ลงอาคมไว้อย่างเข้มขลังเข้าไปหลายนัดสุดท้ายก็ตายคาที่ทั้งที่ก็ยังคืนร่างได้เพียงแค่ครึ่งตัวกลายเป็นคนครึ่งเสือถูกมัดสะกดเอาไว้ด้วยสายสิญจน์อีกทีเพื่อไม่ให้มันไปเข้าสิงสู่กับใครได้อีกและนั่นก็ทำให้ลูกเมียรับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังพบศพที่ถูกส่งกลับไปที่บ้านเกิดก็เลยรีบพากันทำพิธีเผาทันทีวาระสุดท้ายของผู้ที่เล่นของอาถรรพ์อาคมหากไม่มีวิชาอาคมคอยกำกับไปด้วยก็อาจจะถูกมันเข้าสิงครอบงำอย่างกับจ่าเนียมก็เป็นได้ พรานแต่ละคนล้วนแต่ก็มีวิชาอาคมที่เข้มขลังต่างกันออกไปจุดประสงค์ก็เพื่อมีไว้ป้องกันตัวจากอาถรรพ์อันตรายต่างๆในผืนป่าไม่ว่าจะเป็นในด้านอวิชชาหรือพุทธาคมล้วนแต่ก็มีประโยชน์ทั้งนั้นหากว่านำไปใช้ให้ถูกทางและไม่เดือดร้อนใครแต่ก็จะมีให้เห็นบ้างที่ชอบโอ้อวดตนเองลองของลองวิชากับคนอื่นๆไม่ต่างกันกับนักเลงอาคมเท่าไหร่นักเพราะก็ล้วนแต่เป็นคนธรรมดาที่มีกิเลสหนาไม่ต่างกัน ในผืนป่าที่กว้างใหญ่ไพศาลก็ใช่ว่าจะมีแต่พรานหรือชาวบ้านทั่วๆไป ที่พากันเข้าไปหากินเลี้ยงชีพตามที่ตนถนัดยังมีพระป่าสายภาวนาธุดงค์เข้าไปปักกฎอยู่ด้วยแต่ก็ล้วนแล้วมีจุดหมายที่จะเข้าไปต่างกันแต่ละที่ไม่เคยเข้าไปรบกวนซึ่งกันและกันเลยแม้แต่ครั้งเดียวอาจจะด้วยว่าผืนป่านั้นล้วนแต่กว้างใหญ่ไพศาลไม่บังเอิญขนาดที่ว่าจะเข้าไปเจอกันได้ง่ายๆขนาดว่าเคยมีชาวบ้านเข้าไปหลงป่าก็ยังตามหากันแทบไม่เจอ หลวงตาแหวงกับพระหนุ่มลูกศิษย์สองรูปธุดงค์ไปด้วยกันทุกสารทิศพระหนุ่มเพิ่งจะบวชได้ไม่นานในตัวของหลวงตาแหวงก็เลยขอตามออกไปธุดงค์ตามป่าเขานับตั้งแต่นั้นก็เพียงแค่สามพรรษาเท่านั้นแต่ก็ได้อะไรไปมากมายจากหลวงตาแหวงเห็นว่าหลวงตาท่านชราภาพมากแล้วจวนจะได้จำวัดอยู่อย่างถาวรก็เลยจำต้องขออยู่ปฏิบัติไปจนกว่าท่านจะเลิกออกธุดงค์ถึงจะแยกตัวออกไปธุดงค์ตามลำพังอย่างหมดห่วงได้หลวงตาแหวงท่านชอบเข้าไปปักกฎอยู่ในผืนป่าแถบๆภาคเหนือทั้งที่ท่านนั้นเป็นพระที่มาจากทางภาคอีสานผืนป่าใหญ่มีที่ไหนท่านก็ไปมาหมดแล้วไม่ว่าในประเทศหรือว่าฝั่งพม่าลาวเขมรซึ่งสมัยก่อนไปทางไหนมันก็มีแต่ป่าเต็มไปหมด แต่ว่าจะเป็นป่าที่ถูกตัดถางออกไปเป็นชุมชนบ้านเรือนบ้างหรือไม่ก็กลายเป็นไร่นาที่ทำกินเหมือนเป็นป่าหย่อมๆให้เห็นสัตว์ป่าก็จะถูกล่าไปเป็นอาหารแทบจะสูญสิ้นไปหมดแล้วต้นไม้สูงใหญ่ก็ถูกตัดถางเอาไปสร้างบ้านเรือนที่อยู่อาศัยจนเกลี้ยงเหลือแต่ตอและต้นต่ำเตี้ยแทบไม่มีร่มเงาให้ได้พักได้ผ่อนอาศัยซึ่งมันก็ไม่เหมาะที่จะใช้เป็นที่นั่งปักกฎบำเพ็ญเพียรภาวนาได้อย่างสะดวก ผืนป่าทางภาคเหนือนั้นมีความร่มเย็นสบายตลอดทั้งปีอีกทั้งชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในป่าในเขาก็ล้วนแต่เป็นชาวบ้านหลายเผ่าด้วยกันที่ต่างก็ไม่มีใครที่มีนิสัยชอบทำลายธรรมชาติและทรัพยากรที่ตนนั้นใช้หากิน ผืนป่าก็เลยยังอุดมสมบูรณ์ทั้งต้นไม้และสัตว์ป่าชาวบ้านหรือพรานไม่เคยพบเจอกับเรื่องราวหลายๆอาถรรพ์ใดๆทั้งสิ้น เพราะส่วนใหญ่ก็จะรู้จักและหลีกเลี่ยงสถานที่ต้องห้ามต่างๆไม่เข้าไปลบหลู่ดูถูกหรือว่าลองของแม้แต่พรานเองก็ล้วนแต่มีวิชาอาคมกันแทบทั้งสิ้นและยังต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่วางเอาไว้อย่างเคร่งครัดก็เลยสามารถจะเอาตัวรอดได้เป็นอย่างดีแต่ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนๆหรือวัฒนธรรมอะไรก็ย่อมมีคนที่ชอบแหกคอกทำตัวแตกต่างออกไปบ้าง บางคนก็แสดงออกมาให้เห็นโดยที่ไม่แคร์สายตาใครบางคนก็หลบๆซ่อนๆการกระทำของตัวเองไม่อยากให้ใครรู้หลวงตาแหวงท่านพาพระหนุ่มรอนแรมมาไกลเป็นเดือนๆที่หมายก็คือผืนป่าทางภาคเหนือที่ท่านเคยเข้าไปปักกฎมาแล้วหลายครั้งแต่ก็ยังเข้าไปไม่ทั่วถึงด้วยความที่กว้างใหญ่ของผืนป่านั่นซึ่งบริเวณที่เคยเข้าไปก็รู้ว่าตรงไหนเป็นยังไง มีพรานหรือชาวบ้านเข้าไปรบกวนหรือเข้าไปล่าสัตว์ป่าหรือไม่ แต่หลายจุดในป่าลึกท่านยังไม่เคยเหยียบย่ำเข้าไปแม้แต่ครั้งเดียวช่วงที่พระหนุ่มตามมาด้วยก็เกรงว่าจะไม่สะดวกทั้งเรื่องอันตรายหรือแม้แต่เรื่องอาหารที่จะฉัน ใกล้ชาวบ้านหน่อยก็จะออกมารับบิณฑบาตได้สะดวกกว่า แต่ครั้งนี้พระหนุ่มมีพรรษาที่มากขึ้นเรียนรู้อะไรมากมายหลายอย่างจนแทบจะหมดสิ้นจากหลวงตา ก็เลยไม่ต้องห่วงอะไรมาก ไปถึงหลวงตาท่านก็พาลัดเลาะเข้าป่าไปทันทีไม่ผ่านหมู่บ้านไปให้ชาวบ้านได้เห็น เพราะท่านต้องการเพิ่มประสบการณ์ให้กับพระหนุ่มอีกหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นการฉันการนอนที่ต้องรู้จักหากว่าต่อไปจะต้องออกไปธุดงค์เพียงลำพัง พืชพันธุ์ที่ฉันได้และไม่ได้อันไหนเป็นยาอันไหนเป็นพิษพืชพันธุ์ในผืนป่านั้นมีทั้งคุณมหาศาลและโทษมหาศาลเช่นกัน ที่อันตรายอาจจะไม่ได้เกิดจากสิ่งอื่นๆรอบตัวหรือว่าอาถรรพ์ใดๆแต่อาจจะเป็นเรื่องของการหาของป่ามาฉันนี่แหละ รวมแม้กระทั่งจิตใจที่ต้องตั้งมั่นไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใดๆรอบตัวทั้งสิ้น ไม่ว่าอะไรก็ไม่สามารถจะทำอันตรายได้ด้วยสติสมาธิและพุทธคุณ พระหนุ่มยังไม่เคยได้สัมผัสกับเรื่องลึกลับอะไรมาก่อน อาจจะหวั่นไหวบ้าง ผืนป่าลึกที่ยังไม่เคยเข้าไปปรากฏนั่นก็คือที่หมายที่หลวงตาแหวงจะได้ทดสอบจิตใจของลูกศิษย์เพราะเหมือนว่าท่านจะรู้ว่าจะต้องเข้าไปเจอกับอะไร แต่ยังไม่ทันถึงที่หมายก็ค่ำลงกลางทางซะก่อน หลวงตาแหวงท่านก็เลยพาพระหนุ่มปรากฏอยู่บริเวณนั้นจุดหมายนั่นยังต้องเดินกันอีกนานแม้ว่าอยู่กลางป่าลึกแต่ก็ไม่ได้ขึ้นไปนั่งห้างหนีอันตรายเหมือนกับพรานแต่ช่วงตลอดทั้งคืนนั้นก็ไม่มีสัตว์ร้ายหรืออันตรายใดๆ รุ่งแจ้งฟ้าสางก็พากันออกธุดงค์ต่อไปอีกโดยระหว่างทางนั้นก็หาเก็บหมากไม้ป่าต่างๆฉันไปด้วยเพื่อประทังความหิวซึ่งก็มีอยู่อย่างมากมายไม่เหมือนที่พระหนุ่มคิดเอาไว้ไปถึงที่หมายที่หลวงตาท่านสัมผัสบางอย่างได้เอากระหลังเที่ยงเคลียร์พื้นที่จัดการปักกดหาฟืนมาต้มน้ำชานั่งฉันแก้กระหายเสร็จธุระก็พากันนั่งภาวนาไปเรื่อยเหมือนปกติ หลวงตาท่านตั้งใจว่าจะอยู่ที่นั่นตลอดเดือนกว่าๆก่อนที่จะเข้าพรรษาถึงจะออกไปจากป่าหาวัดจำพรรษาที่อยู่ใกล้ๆ ในเขตภาคเหนือนั่นแหละเพราะชื่นชอบความเงียบสงบของที่นั่นเป็นอย่างมากส่วนพระหนุ่มลูกศิษย์จะไปไหนต่อนั้นก็แล้วแต่บุญวาสนานั่งภาวนากันอยู่จนใกล้ค่ำก็จัดการต้มน้ำฉันอีกครั้งแล้วก็เปลี่ยนท่าทางไปเป็นเดินจงกรมต่อจนค่ำมืด ป่าแถบนั้นมันเงียบสงบร่มรื่นดีเสียจริงๆแต่มันก็แฝงไปด้วยเรื่องน่ากลัวอยู่ไม่น้อยเลยนะท่าน เสียงหลวงตาท่านพลึมพลำทำเอาพระหนุ่มเกิดอาการหวั่นไหวเล็กน้อยเพราะไม่เคยธุดงค์เข้าป่าลึกมาก่อนมากขนาดนี้ ไม่มีร่องรอยอะไรว่าจะมีชาวบ้านเคยเหยียบย่ำเข้าไปถึงแม้แต่น้อยอาจจะมีบ้างก็เป็นพรานป่าที่เข้ามาล่าสัตว์ซึ่งนั่นก็หมายความว่ามันต้องมีสัตว์ร้ายอยู่อย่างแน่นอน เมื่อนึกถึงสัตว์ร้ายพระหนุ่มก็เกิดนึกถึงเสือขึ้นมาทันทีแม้จะนึกกลัวแต่ว่าก็ยังมีหลวงตาอยู่ใกล้ๆกฎก็ตั้งห่างกันอยู่เพียงแค่สามวาหากว่าเกิดอะไรขึ้นหลวงตาท่านก็คงจะช่วยได้ทันท่วงที เดินจงกรมอยู่นานพอสมควรก็แยกย้ายกันเข้าไปนั่งภาวนาต่อในกฎ ปล่อยให้กองไฟมอดไหม้ไปพร้อมกับแสงจันทร์ที่สาดสว่างลงมาให้เห็นได้บรรยากาศมันเงียบจนมีเสียงแปลกๆผิดกับผืนป่าทั่วไปเพราะว่ามันเป็นผืนป่าลึกมันก็เลยทำให้จิตของพระหนุ่มดูวอกแวกไปบ้างแต่ก็ผ่านพ้นค่ำคืนแรกไปแบบไม่มีอะไรผิดสังเกตจนรุ่งเช้าก็ไม่รู้ว่ามีพรานที่ไหนแบกปืนสะพายย่ามนำเอาข้าวห่อมาให้สองห่อพระหนุ่มนั่งแปลกใจเพราะกลางป่าลึกแบบนั้นไม่น่าจะมีใครรู้ใครเห็นตอนที่เข้ามาแถมป่าลึกมากขนาดนี้ไม่น่าจะมีใครเอาข้าวห่อร้อนๆมาได้ง่ายๆแต่เห็นหลวงตาท่านไม่ได้สนใจก็เลยทำเฉยๆ พรานผู้นั้นก็ไม่พูดไม่จาถวายข้าวเสร็จก็เดินจากไป หลังฉันอาหารเสร็จก็เริ่มบำเพ็ญเพียรภาวนาต่อไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นสำหรับพระป่าหลอดไปหนึ่งมื้อไม่ต้องไปหาของป่ามาฉัน จากสายไปบ่ายจนถึงค่ำพักเพียงแค่นั่งฉันน้ำชาเท่านั้น ก็เปลี่ยนไปเป็นเดินจงกรมเหมือนที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ใช้เวลานานอยู่พอสมควรก็กลับเข้ากลดตามเดิม ขณะที่นั่งภาวนาอยู่ในกลดพระหนุ่มก็รู้สึกว่าได้ยินเสียงดังแปลกๆเกิดขึ้นก็เลยคลายออกจากสมาธิลืมตาขึ้นดูเมื่อสายตาเริ่มชินกับความมืดก็ต้องแปลกใจเพราะว่าเห็นตาพรานคนที่เห็นเมื่อเช้าที่เอาข้าวห่อมาถวายมาเดินวนไปวนมาอยู่รอบๆกลดของหลวงตาเห็นเดินอยู่แบบนั้นหลายรอบจู่ๆมันก็พุ่งกระโจนเข้าไปทั้งกลดและร่างของหลวงตาที่อยู่ด้านในถูกมันขย่ำกัดฉีกออกเป็นชิ้นๆต่อหน้าต่อตาของพระธุดงค์หนุ่มเพราะว่าร่างของตาพรานที่เห็นนั่นจู่ๆมันก็กลายไปเป็นเสือลายพาดกรมองเห็นเลือดสดๆของหลวงตาแดงฉานไปทั่วทั้งกลด พระหนุ่มได้แต่นั่งตัวแข็งทื่อไม่กล้าขยับหรือว่าส่งเสียง นี่สินะที่เคยได้ยินมาว่ามันคือเสือสมิง ไม่มีหลวงตาให้ช่วยแล้วก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อ สุดท้ายก็คิดได้พอมีสติก็เพ่งสมาธิไล่คาถาอาคมที่หลวงตาท่านเคยได้สอนเอาไว้ รวบรวมความกล้าหากว่าไม่ทำตนเองก็คงต้องกลายเป็นเหยื่อเช่นกัน ลุกขึ้นออกจากกลดไปหักเอากิ่งไม้ยาวสักเมตรกว่าๆแล้วก็เป่าพรวดพรวดลงไปด้วยอาคมที่พร่ำบนเมื่อคู่ตัดสินใจรวบรวมความกล้าถือไม้เรียวเดินเข้าไปฟาดร่างของเสือสมิงที่มันกำลังฉีกร่างของหลวงตาแหวงแบบไม่สนใจอะไร พอไม้อาคมประทะเข้ากับร่างของมันมันก็สะดุ้งโหยงร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดกระโจนโผลงละออกจากเหยื่อไปทันที ก่อนที่มันจะหันมาจ้องมองพระหนุ่มดวงตาแดงฉานด้วยความโกรธเกรี้ยวโมโหสุดขีดช่วงเวลานั้นทั้งกลัวทั้งสั่นไปทั้งล่างแต่ก็กลับกลั้นใจเดินเข้าไปเอาไม้อาคมฟาดมันแบบไม่ยั้งคิดว่ามันจะพุ่งกระโจนเข้าใส่แต่กลับได้ยินเสียงมันร้องคำรามลั่นก่อนที่จะมีเสียงกระโจนหายเข้าป่าไป ลืมตาดูก็ไม่เห็นว่ามันอยู่ที่นั่นแล้วนี่คงเป็นด้วยฤทธิ์อาคมที่หลวงตาท่านสอนเอาไว้แน่ๆรีบหันขวับกลับมาเตรียมจะเก็บข้าวของหนีออกจากบริเวณนั้นทันทีแต่ก็ดันมองเห็นหลวงตาท่านนั่งยิ้มอยู่ก็รู้สึกแปลกใจและอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นั่งคุยกันอยู่ไม่นานถึงได้รู้เรื่องราวทั้งหมดว่าอะไรเป็นอะไร ในป่าแถบนั้นหลวงตาท่านรับรู้มาก่อนแล้ว ว่ามันเคยมีพรานที่หลบหลบซ่อนๆทำตัวเป็นเสือสมิง ไม่ให้ชาวบ้านได้รับรู้แอบซ่อนตัวหากินอยู่ในป่าแถบนั้นมาก่อน และมันก็เคยฆ่ากินพระที่เข้ามาปรากฏเข้าไปด้วยแต่หลังจากที่มันกินพระเข้าไปตัวมันเองก็ตายไปเช่นกันด้วยอาคมที่ลงไว้ในเนื้อหนังของพระธุดงค์รูปนั้นเองทำพิษเข้าที่พระธุดงค์รูปนั้นถูกฆ่าตายง่ายๆก็เพราะว่าท่านมองเห็นแล้วว่าตนเองนั้นสิ้นอายุไข ก็คงคิดว่าน่าจะเข้ามาชดใช้กรรมให้กับเสือสมิงตัวนี้นี่เองและที่พระหนุ่มได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเมื่อครู่มันเป็นเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นนานมาแล้วและนี่ก็เป็นการทดสอบจิตของพระหนุ่มจากหลวงตาแหวงท่านเองที่ท่านรู้ว่ามันจะเกิดภาพลวงตาหลอกหลอนพระหนุ่มที่จิตนั้นยังไม่ได้สงบมากเพียงพอ แต่แม้ว่าจะไขว้เขวหวาดกลัวไปบ้างแต่ก็ยังมีสติใช้ได้หลังจากที่รู้เรื่องทั้งหมดพระหนุ่มก็ยิ้มยิ้มแล้วก็ลุกเดินแยกออกไปนั่งภาวนาต่อด้วยความมุ่งมั่น ท่านทั้งสองอยู่ภาวนาในป่าจนครบกำหนดที่ตั้งใจไว้ ก็ออกจากป่าไปหาวัดจำพรรษาอยู่ที่เดียวกัน หลังออกพรรษาหลวงตาแหวงท่านก็อยู่จำวัดที่นั่นตลอดไป ส่วนพระหนุ่มก็ออกธุดงค์แสวงหาความสงบเงียบบำเพ็ญเพียรต่อไป และก็แวะเวียนไปหาหลวงตาบ้างตามแต่โอกาส